สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสารสกัดของสครับดาราค่ะสครับดารานะคะเป็นสครับสมุนไพรไทยแท้บวกกับเกลือค่ะจุดเด่นของสครับดารานะคะปกติแล้วค่ะสมุนไพรทั่วไปนะคะเขาจะใส่น้อยกว่าเกลือก็คือปริมาณของเกลือจะมากกว่าแต่สครับดาราค่ะเราใช้สมุนไพรเนื้อเนื้อเน้นๆนะคะเราเลือกเฉพาะในส่วนของเหง้าหรือว่าแก่นนะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและสมุนไพรไทยนะคะเราคัดสรรมาถึงแปดชนิดค่ะและเป็นระดับ food grade นะคะก็คือว่าเป็นเกรดที่สามารถนำมาทำอาหารได้ค่ะผ่านการทดสอบใน lab test ว่าไม่มีสารเคมีค่ะไม่มีสารปนเปื้อนไม่มียาฆ่าแมลงและปลอดภัยใช้ได้ทุกวันค่ะสำหรับสครับดารานะคะเราเลือกสรรนะคะมาถึงแปดชนิดด้วยกันเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวของสมุนไพรไทยแท้ที่ทำให้ได้ผลลัพธ์สูงสุดค่ะสมุนไพรไทยที่เราเลือกใช้นะคะได้แก่ตัวแรกเลยนะคะนั่นก็คือว่านนางคำค่ะนับเป็นนางพญาว่านนะคะที่มีฤทธิ์ในการแก้พิษค่ะและคนนะคะนิยมเอามาทาผิวพอกผิวขัดผิวเพื่อให้ผิวผุดผ่องค่ะตัวนี้นะคะจะมีกลิ่นหอมเย็นค่ะและลดอาการแพ้ผื่นคันลดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราซึ่งเป็นสาเหตุของสิวช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าและผิวกายได้ด้วยค่ะตัวที่สองนะคะก็คือสารสกัดจากไพลค่ะช่วยทำให้ผิวดูผุดผ่องปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำไม่ทำให้เกิดสิวและชะลอการเสื่อมโทรมของเซลล์ผิวหนังลดการอักเสบของผิวหนังด้วยค่ะ ตัวที่สามนะคะก็คือสารสกัดจากขมิ้นชันค่ะตัวนี้นะคะช่วยลดการเกิดริ้วรอยช่วยสมานแผลตามร่างกายทำให้หายเร็วขึ้นลดการอักเสบของผิวหนังลดผดผื่นและใช้พอกผิวเพื่อทำให้ผิวดูผ่องใสและนุ่มนวลค่ะ ตัวที่สี่นะคะคือใบส้มป่อยมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆช่วยชะล้างสิ่งสกปรกและบำรุงผิวพรรณให้ผุดผ่อง ตัวที่ห้าคือมะขามป้อมค่ะตัวนี้จะมีวิตามินซีสูงบำรุงผิวพรรณให้ผิวดูกระจ่างใสกระชับรูขุมขนและชะลอริ้วรอยดูแลผิวที่มีปัญหาจุดด่างดำและสีผิวไม่สม่ำเสมอ ตัวที่หกคือมะหาดค่ะมีสารออกซิเรสเวอราทอลนะคะที่สามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวและชะลอการเสื่อมโทรมของเซลล์ผิวหนังรวมถึงช่วยลดรอยด่างดำรอยสิวฝ้ากระให้ค่อยๆจางลงทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสและเรียบเนียนขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ตัวที่เจ็ดก็คือสารสกัดจากโสมค่ะช่วยปรับสภาพผิวให้เต่งตึงแลดูอ่อนวัยพร้อมปลอบประโลมผิวให้เนียนนุ่มและชุ่มชื่นมากขึ้นช่วยชะลอริ้วรอยและยังช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนของโลหิตใต้ผิวหนังทำให้ผิวเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติและตัวสุดท้ายนะคะก็คือสารสกัดทานาคาช่วยบำรุงผิวหน้าผิวกายและลดเลือนริ้วรอยเนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระรวมถึงช่วยลดผดผื่นช่วยลดจุดด่างดำและยังมีงานวิจัยว่าธนาคารมีฤทธิ์ในการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสซึ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดสีเมลานินในผิวหนังซึ่งกระบวนการสร้างเม็ดสีเหล่านี้นะคะจะทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำดังนั้นนะคะตัวธนาคารจะช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีและทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสค่ะสำหรับเม็ดเกลือที่เราเลือกใช้นะคะเราเลือกใช้เป็นเม็ดเกลือแบบกลมค่ะเป็นเม็ดเกลือบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เมื่อขัดแล้วจะไม่มีริ้วรอยบาดผิวและทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นไม่เจ็บผิวและไม่เกิดบาดแผลบนผิวด้วยค่ะ สำหรับน้ำหอมที่เราใช้นะคะ เราเลือกใช้น้ำหอมจากบริษัทจีวดองประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าสครับดาราไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวของสมุนไพร แต่จะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ บริษัทจีวดองเป็นบริษัทที่ทำให้กับน้ำหอม counter brand ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Chanel Yves Saint หรือว่า Dior ดังนั้นกลิ่นหอมเกรดพรีเมียมมากๆ และที่สำคัญที่สุดไม่มีสารไลลาซึ่งเป็นสารที่ทำให้ก่อให้เกิดมะเร็งค่ะ สามารถใช้ได้ทุกวันอย่างปลอดภัยค่ะ และสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ส่วนใหญ่คนจะกลัวว่าขัดสครับทุกวันผิวเนี่ยจะแห้งหรือเปล่า ต้องบอกว่าสครับดาราค่ะ มีน้ำมันธรรมชาติที่ใส่ลงไปด้วย นั่นก็คือ jojoba oil ค่ะ avocado oil ค่ะ และวิตามินอ ีค่ะ ดังนั้นจึงช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื่น ไม่แห้งกร้าน สามารถขัดได้ทุกวันค่ะ สครับดารานะคะ เป็นสครับที่เป็นสบู่ค่ะ สามารถเกิดฟองได้โดยไม่ต้องถูสบู่ซ้ำเมื่อสครับดารานะคะ ได้เจอกับน้ำขัดปุ๊บจะเกิดเป็นน้ำนมค่ะ และเมื่อใช้ใยขัดผิวจะเกิดเป็นฟองนุ่ม ดังนั้นนะคะ ผิวจะเนียนนุ่มและสะอาดหมดจด โดยไม่ต้องถูสบู่ซ้ำค่ะ นี่เลยนะคะ จุดเด่นของสครับดาราค่ะหนึ่งกระปุกนะคะ บรรจุ สองร้อยเก้าสิบ กรัม ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ต้องบอกว่าวัตถุดิบสารสกัดพรีเมียมขนาดนี้ ทุกๆ คนใช้ต่างหลงรัก ใครใช้ก็ติดใจ ใครใช้ก็หลงรักสครับดาราค่ะ